ขอเจริญพร ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ปฏิบัติและติดตามทุกท่าน สำหรับพระคาถาบูชาพระอรหันต์แปดทิศนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือหลวงพ่อโตวัดระฆังตามที่เราชาวพุทธทั่วไปนิยมเรียกท่านนั้น นอกจากท่านจะได้จารจารึกพระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ท่านยังได้จารจารึกพระคาถาพระอรหันต์แปดทิศไว้ให้เราชาวพุทธ ได้ท่องบนบูชา อีกพระคาถาหนึ่งด้วย โดยมีความเชื่อว่า พระอรหันต์ทั้งแปดนั้นได้สิงสถิตประจำณทิศต่างๆแปดทิศดังนี้ ในทิศบุรพา มีพระ โกณฑัญญะสถิตอยู่ ในทิศอาคเนย์ มีพระกัสสปะสถิตอยู่ ในทิศทักขิณ มีพระสารีบุตรสถิตอยู่ ในทิศหรดี มีพระอุบาลีสถิตอยู่ ในทิศปัจจิม มีพระอานนท์สถิตอยู่ ในทิศพายัพ มีพระควัมปติสถิตอยู่ ในทิศอุดร มีพระโมคคัลลานะสถิตอยู่ และในทิศอีสาน มีพระราหุลสถิตอยู่ ซึ่งเราชาวพุทธมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า เมื่อใครก็ตามได้ทำการท่องบนนมัสการบูชาแล้วโดยสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติด้วยศรัทธานั้นประสบลาภผล พบผ่านแต่สัพพมงคลและแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง เพราะพระอรหันต์ทั้งแปดองค์นั้น ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ใหญ่ในสมัยพุทธกาล ที่มีเอตทัคคะฤทธิ์ ในด้านต่างๆแตกต่างกันไป ซึ่งสถิตในทิศทั้งแปด ดังบทสรภัญญะจะได้สาธยายต่อไปนี้ หันธรรมยังสรภัญเยนะพุทธมังคลาคาถาโยพนามาเส สัมพุทโธ ทิปทัง เส โท นิสินโน เจวมา ชิเม โกนทัญโย ปุพพาเค จา อาคะเนยเย จากา สะโป สารีปุตโต จะทักขิเน หารติเย อุปาลิจา ปัจฉิเม ปิจา นันโท พายเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโน จะอุตตาเร อีสา เนปิจารา หุโล อิเมโค มังคลาพุทธา สัพเพ อิทา ปฏิทิตา วันทิตาเต จะอัมเหหิ สักกะเรหิจะปูชิตา เอเตสัง อนุภาเว นะ สัพพโสธีภาวันตุโน อิเจ วะมัจจัน ตานามัสสะเนยยัง นามัสสะมา โน รัตนาตายัง ยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุลังอลัตถัง ตัสสะ นุภา เว นะหตันตรายโย